กินข้าก็มาฮวงสุกเป่นหิวข้าวแหง้ง่นว่าแซ่บ <laughs> ดังกวะบี่ ngạc ngạc sẽ ngạc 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 sẽ ngạc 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 one. ข้วเหนียวตอนไก่ดูจอหมักฝัก ข้าวใช่ค่าแคลแคลกวองร่มเย็นก็นดับ keput. Lah. Ini Bapak

สำหรับกินเองก็ผัก็อะไรก็แช่ก็ดีตามส,อส่องสักกุงพ่อแซ่ดในเด้อหนี่งกับของก็อะไรก็แช่ก็ติดตามให้ส่องสักกุงพ่อแซ่ดในเด้อบ๊ายบาย